สวัสดีครับผม สวัสดี MB Official นะครับ วันนี้เราจะเดินทางไปถ่ายงานที่บุฟเฟ่ก็เลยอยากจะถ่าย MB Story ให้ทุกคนได้ดูอีกละกันนะครับ วันนี้ ไม่ได้อยู่คนเดียว อยู่กับสาวตัวแดงๆนะครับ น้องบิวนะครับ วันนี้จะมาทำหน้าที่เป็นเลขาอีกแล้วครับ เลขาคนเก่าคนเดิม เพิ่มเติมคือกูไม่จ่ายตังค์ โอเคไป เดี๋ยวไปเจอกันที่บุฟเฟ่แล้วกัน ไม่พ้น ขูด ขูด ไม่พ้นชนแล้ว ชน
อะไร
ชลบุรี เฮ้ย เปิดประตูไม่ได้ นั้นออกไม่ได้ นั้นออกไม่ได้
มันก็ไม่ชิดขนาดนั้นพี่
ชิดขูด
เปิดแรงๆพี่เปิดแรงๆเลยเอา New World
เหี้ยอะไรล่ะ โอเคครับผม เราถึง บุฟเฟ่
อยู่บอล บ้างอะไรบ้าง
ขแมบขแม่ เลขาพี่
เลขาพนักงานเหรอ
พูดไทยไม่ได้
อันนี้เราฟังออกเลย
แต่ฟังออก
พยักหน้าทุกคำ
เทแทงหมวด
เป็น
ขีดเดียวนะครับ รอด สวัสดีครับ สวัสดีออนเซน อะไรอร่อยบ้างอ่ะ
ชอบข้าวมันไก่มากกว่านะ เบนซ์ ใช่
ไอเสื้อยับยับป่ะ คนชลบุรีนะก็เนี่ย มันไม่จำเป็น เราคือไม้อ่อนเสื้อ
ใช่
ที่ให้เสื้อมาแขวนไว้เรื่อยๆเย็นมันก็เรียบพอดี
ใช่ครับ ใช่
กูว่ายับแล้วนะ กูยับประมาณช่วงแขนเนี่ย
ผ่านกาลเวลาไป โอ้ยพรีเมียมเนี่ย
ไม่รีดสักส่วนเลยเหรอหรือมันลายอะไรลายหินอ่อนเหรอหรือว่าไง
ไม่เอาเลย นี่ชิ้นอ่อนครับตอนนี้นุน
พี่
จะยับยับหน่อยเขาเรียกเสื้อแชฟ
เออ พี่เดือนเขาไม่ว่างวันนี้เขาเลยเข้ามาตัดแสงให้ตั้งแต่เมื่อวาน
เออเขามีแต่เสื้อแชป
เสื้อแชฟ
แล้ว
แต่ได้กินข้าวแล้ว
ไป
อ๋อลืมมาไม่มีแฟนเออมีกินข้าวดีกว่า
โอ้ยมี จริงปะเนี่ย
สวัสดีครับ MB Official
อ่ะไปเลย เลย
นี่
ยึดช่อง
ให้ผมยึดช่องเอวเหรอวันนี้มีถ่าย ซิทกัน ซึ่งตรงเนี้ยเขาก็ไม่ได้เอาลงหรอก
ส่งเองอ่ะ
เชื่อดิ พูดไปเยอะเขาก็ไม่ได้เอาลงหรอก
ถีบเหรอ ยาวๆเลยยาวๆไปเลย
พูดยาวๆเลยคือก็ตัดหายหมดอะ
ทำแบบคำเดียวที่มึงบอกกูอ่ะนี่ตัดทิ้ง
<laughs> หายทั้งก้อน
อยากให้ปั้นข้าวเหนียวปลาหน้ามึงนะ
ผมหลบได้อยู่นะเฮ้ยพี่ออกโซเชียลเนี่ยพี่มาพูดอย่างนี้ได้ยังไง ถ้าแฟนคลับมาได้ยินเขาคงดีใจแย่
ตัดออกมาก่อน
มาดิพี่มา
มาเลยมึงเล่นมั้
เล่น
มาเข้า
ผมโหดมากนะ
ซุยจัด
<laughs>
พี่บอลเล่นไหม
เดี๋ยวก่อนโฆษณาได้โคตรบ่อยเลยน่าจะพวกมึงพูดกันบ่อยอ่ะ
มันแบบมันรู้อ่ะ
ฟิลแม่งกินข้าวในร้านเหล้าจัด ใช่ใจอ้วนมะ
บัณฑิตคิมอะไรสักอย่างครับพี่
จริงเหรอวะข้าวมันไก่บัณฑิตคิม
ล้ำค่าคือใคร
มีชื่อนี้ด้วยเหรอวะ
บนโต๊ะใช่อร่อยดีนะ
อร่อยอร่อย
ล้ำค่าทิ้งไว้นะ
เออ
ค่าย
ลำค่ามึงตั้งชื่อเกมว่าลำค่าเหรอ
ชื่อ ใช่ชื่อล้ำค่า 1367 พี่
ชื่อบอทตั้งให้อ่ะ
ไอ้เหี้ยแล้วตั้งเหมือนแบบโกนสารแล้วเขาไม่รับอ่ะจริงบอกว่าเป็นมึงไปนั่งควงผู้หญิง
อ๋อแบงค์
ที่ร้าน
บ้าไม่มีพี่วันนั้นผมเล่นน้ำสงกรานต์เป็นวันแรก
เล่นน้ำเหรอกินน้ำ สงกรานต์
เล่นน้ำแบบสาดน้ำกัน
สาดใส่เขาไหมสาดใส่หน้าหรือว่าสาดใส่
สาดใส่ตัว
ไม่เปิดหรอวะ
เฮ้ยมันเป็นน้ำพี่กินน้ำอะไรเนี่ย
ก็เป็นน้ำอ่ะมันก็เปิดไหมล่ะไม่เปิดวะ
น้ำแบบ
มึงสาดใส่ไหนสงกรานต์สาดใส่อะไร
ผมสาดใส่ทุกที่อ่ะ
เขื่อนแตกเหรอ
แต่อั้นไง
อันไม่อยู่แล้ว
เดี๋ยวกูจะล้วงให้ตายหายให้หมดนะพวกวิชั่นพวกเหี้ย กูล้วงใครไม่ได้ล้วงวิชั่นได้ตัวเดียว
ไม่ด่าเลยเหรอไม่โวยวายเลยเลย
ไม่
ดูเห็นพี่เวียพูดไหม เราไม่เอาไม่บอกหน่อยเซอร์เทอร์เขาเลยเซอร์เทอร์มีหัวร้อนไหมเราไม่เล่นมีหัวร้อนไหม
มีพี่
หัวร้อนเราทำไง
ด่าในใจ
เก่งไม่ใช่ปังปังกระมังซักผ้า
เก่งจริงพี่เก่ง
เบนเอาหมดเบนเอาหมดเบนเอาหมดได้หมดได้หมดได้หมด
มันติมันอยู่ที่เดิมพี่
ยิงมันตึ้งนึงตึ้ง
กดไลค์ไป
สวยสวยยิงยิงเพลินเพลินเลย
เอามาเลย
ไอชินกลับมาเล่นกับตัน
ไอ้เหี้ยมันกำลังเมาไฟเลยจินปล่อยมันมาเมาไฟก่อน
มันถึงหนีออกจากบ้านเนี่ยเจอคนอย่างเงี้ย
เหี้ยเขาก็เนี่ยมันถึงหนีออกจากบ้าน แม่งโคตรเซ็งชีวิตแบบ
เชี่ยวเว้ย
ทำไมวะ
ฟินไอ้เหี้ยดูดิ
ไม่พอมึงเกามึงก็เกาแบบประชดอ่ะ
โอ้โหนี่เว้ย
ไอ้เต็ม
ปั๊มให้โหด
เล่นได้เหรอ
มันอัปเดตแพทเหรอ
อันนี้
ก่อนไปไหม
ช่วยผมด้วย
ตันละไม่ตันตัน
แม่อย่าปิดทีวี
ไม่ใช่ไม่ใช่เสียงจากทีวี
เฮ้ยกูเอาไหนดีอ่ะมึงช้ากว่านี้ได้ไหมหรือน้อยกว่านี้ได้ไหม
หรือว่ามันหาที่ติดไฟวะอ้าวไม่ใช่แล้วปัญญาอ่อนแล มันคิดว่ามันถลายไปอยู่เว้ยมันเหมือนว่ามันอยู่ในบนถนนที่ถนนมันไปเรื่อย
ๆสวัสดีครับพี่แป๊บ
สวัสดีแป๊บ โอเคครับเดี๋ยวไปถ่ายงานกันนะครับผม เจอกันหลังถ่ายเสร็จ ขอเล่นกีตาร์หน่อย
พี่โก้พี่ พี่เล่นอะไรไหมวะ
จบ
พี่เล่นอะไรเล่น
จบมาเสร็จจากหาดใหญ่แล้วอายก็ไปอยู่บ้าน ทุกวันต้องขับ
ไอชินไม่นอนเลย
ทำงาน
การเข้าเมื่อกี้เขาเล่นเกมอื่นอยู่
เก่าแบบบ้าน แล้วฉันต้องไปกับเจอเธอที่
งาน ข้างหลัง
รถฉัน ยางก็เก่า
ยังก็เก่า
ขาบูไม่เดินพอตัน อย่างแฟบ แนบตาย ไม่ไหว มอตาไซห่างมอตาไซห่างดังหวังลัง กี่รถบรรจุไหม จะบอลจะใส่ในเหี้ย ไปตรงกลางแมนทิศไป
ความมืดมน สับสนในใจเหลือเกิน กอดตัวเองไม่เจ็บเท่าใจ ไรคนสิ้นหนทาง ที่
อุ้ยอะไรอ่ะ
จบเกมแล้วเธอพา อยากตายเพื่อนี้ไปและไม่มีคำอธิบายจึงอยากตอกย้ำให้เธอรู้ว่า A E แล้วก็ D แต่ ชีวิตต้องเดินต่อไป
คุณมาด่าอะไรผม คุณมาด่าอะไรผม
ไม่ได้ด่าก็แค่บอกให้ฟังเออ
แล้วมันทำไม
มันน่ารำคาญ
เฮ้ยถ้าไม่อยากเล่นก็มึงก็ไม่ต้องเล่นก็ได้นะคือการแบบมันมึงดูถูกเกมอ่ะ
มันจะได้แบบอ่านไปด้วยแล้วก็นี่ไปด้วยไง
ใช้เวลาได้ multiple ไง
แต่ก็บอกว่าเบื่อแล้ว
จะลบแล้ว
ไม่ลูกค้าเข้าไม่ใช่เหรอ
สัตว์อย่างมันกินมันแม่งน่าโดนจริง
เอาชิ้นแต่งหน้าเพิ่มด้วยเหรอ มึงแต่งหน้าเพิ่มไหม
มีลูกค้าเข้าไง
อ๋อ
อีกคนนั้นอ่ะ
แล้วอีกคลิปนึงอ่ะถ่ายตอนไหน
โทษแล้วก็บันได
พระที่กูสักมาหลุดหมดเลย
เยี่ยมแต่งแบบ90ดีวะ95เต็มถังไหม
เต็มถังแต่ไม่เติม
ฉันคงไม่อาจทำให้เธอเปลี่ยนใจ ฉันคงไม่อาจทำเป็นเฮียอะไรกันเจ้า ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูจะมัดรวมทุกอันเลยสัตว์โชว์หำทุกอัน
บอลยังไม่โชว์ไม่เคยโชว์เลยนะ
ไม่โชว์ในกล้องพวกมึงชอบแกล้งกูหลังกล้อง
บอลเล่าให้ทุกคนฟังยังว่าโดนพ่อค้าเจ็ตสกีแซวอะ
พ่อค้าเจ็ตสกีแซว
ที่แซวบอลตูดขาด
คือบอกว่า spoil กันแล้ว
เขาเป็นคนเนี้ยเขาเป็นคนเนี้ยแล้วตอนถ่าย
มือเจอกัน EP หน้าค่อยเล่า ไม่พอละก็คือพี่บอลตูดดำไปแล้วก็คือไม่มีอะไรละคือจะเล่าทีนี้มึงมาเล่า ก็คือหมดละ คือมึงเฉลยไปแล้วอ่ะก็คือไปพายเรือนะครับแล้วก็พอดีพายเรือแล้วมันเกิดเรือคว่ำนี่กางเกงขาดนี่เจ้าของเรือเขาก็แซวว่าตูดขาดอันนี้เราก็โอเคไง
บอลเดินเลยเขาไปหน่อย
พอเดินเลยแป๊บนึงนะตูดดำด้วย
รู้สึกยังไงตอนนั้น
บอกเขาว่าพอ
พอแล้วเหรอพี่
พอมึงอ่ะ
พี่บอล
ผมบอกปะ
อุ้ย
มันเป็นตูดหน้าเฉยเดี๋ยวนึง
หันหลังดิหันหลัง
พี่แป๊บ
ขอนั่งใครเฮ้ย
หันหลังนี่หันเปิด เซ็กซี่ไม่ไหว
ทำอะไรพี่ จริงเหรอที่ไปนั่งควงสาวในร้านเหล้าเนี่ยนะเขา
ไม่จริงจริงไงอ่ะน้องรู้อะไร
เนี่ยเขาถ่ายรูปมาฟ้องอยู่
น้องจริงแรงมากเบน
ไม่ใช่
ไอ้เบน
ไม่จริง
จริงที่มึงบอกน้องเขาว่าอะไรอ่ะเมษา ว่าน่าร้อนเจอเขาอ้อนว่าน่ารักอะ
ใส่ไม่ได้
ขยันสร้างงาน
สวัสดีครับ กับช่อง MB Official นะฮะ
ทุกครั้งที่มาถ่าย
กับ GoPro 10 นะครับตัวนี้
พี่ไฮ ขอเพลงชอบม้าหน่อยชอบม้า
ไม่ใช่ไม่ใช่อภพร
นี่นะครับผมจะบอกว่าแป้งครับที่ผมใช้นะครับผมใช้มา10 กว่าปีแล้ว
ไอ้บอลมันเสียแล้วหรือเปล่าหน้ามึงจะเป็นอะไรหรือเปล่า
กูจะบอกให้ว่ากูไปใช้อันอื่นมาแพ้หมดเลยจนกูต้องกลับมาใช้เนี่ยแล้วกูใช้ได้ยาวๆแล้วกูกำลังจะถามมึงว่าถ้าหมดกูจะซื้อที่ไหน
จริงเหรอ อ๋อ MTI
อันนี้นะครับคือคนที่แต่งหน้าผมตอนรับปริญญาแล้วเขาก็ให้แป้งนี้มาแล้วก็ใช้ยันทุกวันนี้
ถามจริง
มันหมดอายุหรือเปล่าวะไม่น่าหมดหรอกมั้งแต่กูไม่แพ้เอาแค่กูไม่แพ้ก็พอไม่เป็นเลยถ้านั้นจะเป็นแบบเดี๋ยวนั้นด้วย
งั้นเดี๋ยวกูสั่งไว้ให้
รับปริญญามา7 ปีแล้วแป้งพับนี้อยู่มา7แต่ก็กูได้มาก็ไม่ใช่มือหนึ่งด้วยเหมือนใช้ก่อนหน้านั้นมาแล้ว
มึงลงเด็กเขาส่งมาให้มึง
เนี่ยเขาต้องรักกูพูดจริงๆผมใช้ทุกอย่างมันเป็นสิวหมดเลยแต่อันนี้มันไม่เป็นสิวโอเคอย่าไปถ่ายงานต่อนะครับผมตัวที่2โอเคครับผมถ่ายเสร็จแล้วนะครับก็ไปดูในที่ช่องบุฟเฟ่นะครับผมหิวข้าวละเดี๋ยวกินข้าวก่อนดีกว่าวันนี้จริงๆก็ผมมีไป ซ้อมเต้นนะครับผมมีไปซ้อมเต้นต่อก็เดี๋ยวเราก็จบคลิปกันที่นี่เลยละกันนะครับผมเดี๋ยวกินข้าวก่อนบ๊ายบายสโลเมโอบ๊ายบายสโลเกตแต่งตัวเป็นยุงลายเลยอย่าไปพูดอย่างนี้นะ
ไปแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมข้าวอะไรวะและนี่คือข้าวอะไรข้าวแต้
ข้าวแดงพี่น่าแดงเหรอ
ข้าวแดง ไอ้ขี้บุฟเฟ่กินข้าวแดง
ดูเลยว่า ถ้าไม่มีไฟจบเลยมีเป็นละมือตึ๊บ
เรียบร้อยครับผมกินข้าวเรียบร้อยอิ่มเบิ้ลมา2เชี่ยรู้เลยว่ากูเบิ้ล
มาเลยครับ
ทำไมอ่ะก็กูไม่อยากขยับยิ่งมันเมื่อยกูแค่นี้พอไอ้เหี้ยอ๋อมีธุระไหมเรื่องเจอกัน
บ๊ายบายข้างหน้า MB Story ทำอะไรต่อก็เจอกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม